อยู่ชานเมืองมากเลย
มึงเอาอะไรมากโรงแรมคือละ2-3 พันเนี่ยเอาอะไรมากตอนให้กูทำทัวร์เนี่ยบอกเอาถูกๆกัน
ปีนนะแต่สนามบินปุ๊บ
วุ่นวาย วุ่นวายเป็นคนน่ารำคาญเหมือนกันนะเอาจริง
ไหนบอกสิ vlog เราวันนี้คืออะไร
รอกระเป๋านานปะเนี่ย
vlog เราวันนี้
รอนาน
เฮียมาจากโคเปนเฮเกนรอไปชั่วโมงครึ่ง
ถามจริงพี่บอยคนนอน
ไปไหนเลย
อยากถ่ายก็จะถ่าย
เดี๋ยวกูจะฟ้องตำรวจ
ฟ้องเลย
อยากเห็นตัวเด็กไหม
กว่าจะมาถึงโรงแรมกันก็ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
งั้นก็มารับที่สนามบินสิ
กูต้องเสีย50 ยูโรไป
แล้วไปถึงโรงแรมอ่ะเดี๋ยวจะออกไปทำงานต่อเลย
ใช่ เดี๋ยวจะออกไปหาแขกต่อเลยข้างนอก
มาสั่งมาแล้วมาสั่ง
ถ่ายอีเนยมึงถ่ายเนี่ย
ก็จะถ่ายทำไมอ่ะเราบอกเขาสิแม่
vlog ที่จะถ่าย
มันไม่ฟังมันไม่ฟัง
ฟังก่อนฟังก่อนมารยาท manner are you have manner
ไม่มี
จอนแฮป
ไม่มีมารยาทไม่มี
vlog ของต้นหอมก็คืออยู่ร่วมกับบอยบอยน่ารำคาญขนาดไหนทริปเยอรมัน
พอลงเครื่องปุ๊บก็รำคาญเลย
คอนเทนต์ต้องไม่ชนกันนะอันนี้บอกก่อน
รู้ยังว่า
กูจะชนกูโพสต์ก่อน
คุณไม่มีทางจะสู้ชะนีอินดี้ได้หรอก
จริง
กูสู้ไม่ได้แต่กูจะโพสต์ก่อนทำไมอ่ะ
งานแบบขี้ค่าค่า
เออ
เดี๋ยวก่อนนะอีหอมกูจะยิงกูจะยิงกูจะยิง
ระวังมือจมเข้าไปนะ
หอมกูไม่อยากนั่งใกล้มึง
กูอ่ะมาที่นี่ก่อนหนึ่งวันแล้วกูอ่ะเลือกที่นั่งตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่
ถ้ามึงไม่อยากนั่งกับกูอ่ะนะแล้วไม่อยากนั่งกับใครเลยข้างล่างมีที่เก็บกระเป๋า
แล้วตรงนี้ที่
คนไม่ใช่หมากระเป๋า
แล้วคือมาก็อีเหี้ยกล้องอะไรเต็มไปหมดยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เยอะไปหมดแล้วกูงงมากเลยเนี่ย
หมดแล้วตรงนี้ก็ที่เรา
เล่าความน่ารำคาญของอีบอยหน่อยเมื่อเช้าเอาเมื่อคืน
นี่แต่บอยเมื่อคืนมึงโทรหากูตอนตี 3
ใช่
ไอ้ย่าย่า
กูคิดว่ามึงยังไม่นอน
อันนี้ขอเสริมความน่ารำคาญนะคะ ก็คือว่ากำลังจะหลับเคลิ้มหลับเคลิ้มหลับแล้วคือได้ยินเสียงแบบตึ๊กโทรศัพท์สั่นโทรศัพท์สั่นบอกอะไรวะโทรศัพท์สั่นแม่งทุกชั่วโมง
กี่โมง
ตี 3:45 นาทีมึงโทรมาทำไมอีบอย
กูถามว่ามึงนอนหรือยังกูจะเช็คลูกทัวร์กูไงว่ามันสบายดีไหม
มึงไม่สามารถเช็คลูกทัวร์ยามดึกขนาดนี้
มีแต่คอนเทนต์เต็มไปหมดเลยกูเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย
ทริปเข้าหลังเลยเช็คเลยถ้ามียูทูบเบอร์แบบ
กูเหนื่อยไปหมดเลยตอนนี้คือแบบอะไรเนี่ย
จะบังคับทริปนี้ห้ามยกกล้อง
หยุดแล้วนะกูปิดแล้วนะกูเหนื่อย
ขอบคุณค่ะพี่ตุ้ย
บอยครับ ขาวไปหมดเลยอ่ะขาวไปหมดเลยไม่ใช่หิมะนะหัวยีหอมมึงโกกผมมึงนะขาวเต็มไปหมด
ไม่ใช่แค่หัวนะกูก็ข่าวมึงจะดูไหม
บอกเราดีกันแล้วนะ
กล้าพูดเหรอว่าตัวเองหมออ้อยขาว
บอกว่าไม่ได้
ทำไมคนเรามันหมอหยอ
หมอกจางๆและควัน
ทำไมเขากล้าพูดว่าหมอเขาขาวแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่คุมความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาเลยอ่ะ กินพรแซนทำไมเมนมาเหรอมึงควรจะหมดเมนได้แล้วนะยังมีอีกเหรอ
ดอกนะ
คนหรือหมาเนี่ยอีหยองอีหยอง โอ๊ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวกูจะต้องฉีดพิษสุนัขบ้าไหมเนี่ย มนุษย์ป้าคนนี้เมนมาแล้วก็อารมณ์เสียไปแต่งหน้าปะ เจ็บอ่ะ
ปากเบี้ยว
No, we didn't get
ติดตามภาพยนตร์เรื่องอะไร
อีสานซอมบี้ ต้องติดตาม มึงไม่มีสิทธิ์มากรีดมาอะไรกูเข้าใจไหม
แกไม่มีสิทธิ์ อีบอยกูจะแต่งหน้า
กูเป็นคนปลุกปั้นขึ้นมาจิกหัวมึงขึ้นมาจากตมบอกให้ถ้างั้นมันไม่มีต้นหอมวันนี้
จิกกูมาจากตมแล้วมึงมาจากไหนล่ะ
กูอยู่ใต้ตมไง มึงต้องทาดีๆ
อีบอย หยุด
มึงต้องเจอกู
แล้วกูไม่ได้จะทาสีนี้กูจะทาสีน้ำตาลดีดอกแล้วปากส้มไปแล้ว
อะไร
กูอะ
อะไร
ข้อหลังชวนกูเที่ยวนะทีที่กูไม่ต้องชวนกูมาได้ไหม
มึงไม่มีกูแล้วมึงจะรู้สึก
รู้สึกดี
ครับลูก้ามันดีมากเลยนะ ใช้
ลูก้าอีฟ
ลอยนะลูก้าอีฟนะ
กูไลฟ์ไม่เสร็จสักที ก่อกวนตลอด
ทำไมวันนี้ดูสวยจังคุณต้นหอมก็ดูสวยอยู่แล้ว
กูจะขายครีมกูจะขายครีมรถจะลงแล้วรถจะลงแล้ว
ได้เลขพัสดุจากแม่แล้วดีใจที่สุด
เอาไปทางหวยเลย
ลูกค้ามาเร็วกูจะคุยกับคุณลูกค้าดิเร็ว
พี่บอยเดิน
น่ะรถจอดแล้วอีไม่ได้ขายของแล้วอี
มา
น่ะของลงกูก็ไม่ได้ขายเนี่ยแล้วก็ลงรถเนี่ย
อะไรอ่ะทำไมชอบด่าจังเลยถ้าเจอเพื่อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะหมดกันแล้ว
นี่ไงแฮชแท็กสิ้นสุดทางเพื่อน
สิ้นสุดทางเพื่อนไม่ใช่ก้าวเป็นแฟนนะ
เลิก
คบกับแม่งเลย
ซ่อมอยู่บนโต๊ะ
ยืมไม่ได้ กูยืมไม่ได้
ใครยืมก็ได้ยกเว้นมึงเดี๋ยวจะยืมกูอ่ะคีบเอาอ่ะแม่เดี๋ยวคีบให้ อ่ะอยากจะกินป้อนอ่ะพูดไม่ได้ยินใส่ไม้ อ่ะอยากกินฮอทดอกเยอรมันอ่ะโทรศัพท์ฮัลโหล โหลไหม
ไม่เล่นเหมือนเนี่ย
ก็ แป้งหน้ามัน
มึงไม่สิทธิ์นะมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเอา แปะหน้ากูแกไม่มีสิทธิ์
แบกเลยมันอ่ะขอ
อะไร
เดี๋ยวมันก็ลืมหรอกมันจำอะไรไม่ค่อยได้อย่าไปตี
ข้าวตกพื้น
แดกไม่ได้
พูดจาไม่ดี
เหมือนหน้าตามอ่ะ
ใครจ่ายค่าแชมพู
ขอโทษค่ะ
ดี
ใครจ่ายค่ากาแฟให้มึง ไม่ให้กูเลย
แดกเยอะใช่ไหมแดกเยอะ
รำคาญ
รำคาญอะไร
รำคาญมึงเลย
หอมไม่มีสิทธิ์พูดอย่างนี้คลิปนี้คนจะดูเยอะเชื่อดิชอบอะไรบ้านๆบ้านรวย ชอบอะไรบ้านๆบ้านรวยบ้านรวยรอไปเถอะมึงไม่หอมชาตินี้มึงก็ไม่มีหรอก
ไม่แต่เลือก กูไม่ใช่อย่างอแมนด้าไม่เลือกกูไม่ใช่อย่างอแมนด้าไม่เลือกกูไม่ใช่อย่างอแมนด้าไม่เลือก
วันหลังกูจะตบให้หน้าจมส้มตำเลย
วันหลังเดินสะดุดกูจะงัดหน้าขึ้นมา
ไม่พอครับชาวเน็ตครับ
สิ้นสุดทางเพื่อนหมายถึง
ไม่เป็นเพื่อนกันแล้ว ทะเลาะกัน
เลิกคบ
เลิกคบดิอ่านไลน์ชอบไม่ตอบ
จริง
จี้ใจดำเข้าไปอีก
มันเศร้ากายกูแต่งงานแล้วไงมันก็เศร้าอยากได้กูอยากได้กูมานานแล้วกูรู้มองทางออกเลยอ่ะ
ไม่เคยคิดอยากจะมีอะไรกับหมาเฟรนช์บูลด็อกนะ
โธ่หอมพี่บอกให้นะมึงอ่ะอยากได้กู
ตรงไหนวะ
เพราะกูแบบเป็นสายแบบเหมือนแบบบาร์โฮส
บาร์โฮสกูไม่เถียงแต่เป็นร้านเล็กๆด้วยนะ
ร้านเล็กๆไม่มีใครมาเพราะมันง่ายดี
อ๋อ
ไม่ชอบอะไรยาก
มึงเล็งกูอยู่กูรู้ มึงต้องเลียสะดือกูก่อนต้องเลียสะดือกูก่อนต้องเลียสะดือกูก่อน
มีอารมณ์
จริงแต่ไม่อยากพูด
แต่กูชอบมึงพูดมันดูมั่นดิแต่กูชอบมึงพูดแต่กูชอบมึงพูดมันดูมั่นดิ สวย
สุด
แต่สีดำมีแล้วอ่ะ
สีดำ
สวยนะดูสปอร์ตหน่อย
ใช่
แต่ไอชอบสีขาว
เท่าไหร่
ขาวไหมคะ
ซื้อไปเลยเดี๋ยวพี่ซื้อให้
บอกพี่ซื้อให้หน่อยนะตังมัน credit card มันรูดไม่ได้เลย
ไม่ได้ผมรูดให้ก็ได้
ไม่เป็นไรรบกวนบอยดีกว่า
ไม่ได้กูไม่ได้
แม่ทำได้สีขาวอะ ทุบ
ขาวเนาะเพราะมันไม่ซ้ำเนาะ
ขาวดูเข้ากับแม่มากกว่า Take this one
เฮ้ย no ไม่มีเงิน
It's okay. Take one.
Yes.
บอยเพิ่งบอยรูดอันนี้ให้ก่อนรูดกระเป๋านี้ให้
เต็มบัตรเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ถ้าบัตรเต็มมารูดได้ แต่ต้องจ่ายกูนะ
บอยก็จ่ายให้ทุกครั้ง
โอเค อันนี้ได้ถ้างั้นไม่อยู่นะ
Take this one แม่หาอีก take อะไรอีกไหม
Take this one สองสี
อีเนย แม่มึงจ่ายเงินกู มึงไม่ต้องมาขยิบตา
นี่สแกนเลย
สุดๆว่ะป่าว่ะ
แหม
Perfect. I need your passport, please.
Your passport is not my passport นะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณขอบคุณตำรวจกูจ่ายไปก่อน
อุ้ยเลิศมาก แม่ สวยมาก ใส่ไปเฮาส์แตด
จอกไม่มีตังค์แล้ว
เอ้า มันสวยนะ มันเหมาะกับแม่นะ
เดี๋ยวกูหาคนรูดให้แป๊บนึง นี่อันนี้กระเป๋าใบนี้ก็ต้องมี เข็มขัดมันก็ต้องมีนี่เข็มขัดอันนี้นะ จริงๆอะถ้าซื้อได้ซื้อสองสีเลย ซื้อสีดำอันหนึ่งน้ำตาลอันหนึ่งของต้องมีสองสี สีดำอันหนึ่งน้ำตาลอันหนึ่งและกระเป๋าใบเนี้ยซื้อต้องซื้อ
สิบ
รูดให้ก่อนนะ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 
อ้าว
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
แม่น้ำตาลเอาเป็นเส้นเล็ก
เออเออเอาน้ำตาลเอา
อีกแล้วเหรอ
เออ
ก็คือซื้อ
รูดให้ก่อน
ไม่น่าเชียร์เลยฉันมีน้ำตาล
อีด้ามีน้ำตาลอีด้ามีน้ำตาลใช้กับอีด้า
เดี๋ยวกูไปยืมสีดำมึงนะได้ไหม
ได้ ถ้าไม่หายนะ ชอบหายของ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยืมแล้วก็ลืมไม่คืน ก็เอาอย่างนี้
เดี๋ยวด้ารูดให้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากัน
เอาอีกแล้ว
รูดให้ก่อน
เอาอย่างนี้ถ้ารูดให้ก่อนแล้วถ้ามึงไม่จ่ายกูบุกไปถึงบ้านแล้วมึงไปอีกเลยนะ
ลงไอจีแบบอีบอย
ถ้ามึงไม่จ่ายตังค์เลยเดี๋ยวกูจะบุกไปถึงบ้านไปเอาของซีรีคืนให้
พาอีบอย
งงมาก
อะไร
บนทะเลสาบจะสะท้อน
ก็ชี้โทรศัพท์อะไรแบบ
ชี้อะไร
อะไร
ทำไมมันโพสไม่ได้มึงเป็นอะไร
ก็มันก็คือหน้ากูหน้าไง
มึงหน้าดีแต่มึงไม่มั่นใจ เดี๋ยวนี้เรื่องเยอะแล้วอีก
มึงแหละคือไอ้เสื้อเขียว
คือแบบโอ้โห
ไอ้เสื้อเขียวเสลอบ้านนอก
มึงจะเอาไปไปไป
เออไอ้
คือแม่งกับคนรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนนะเล่นได้ เล่นได้โพสอะไรได้ที่ตัวเองเล่นไม่มีปัญหาเลย
เดี๋ยวนี้ลงไม่ได้แล้ว
นิดนึงคือแบบเล่นไม่ได้ บอกกูหน้านู่นนี่นั่นกูขายครีม
โอ้ยเลยแยกนั่งเลย
เกลียดหน้ามันเกลียดหน้ามันเกลียดหน้ามัน กูจะไม่เล่นกับมันอีกแล้ว
เออไม่เล่นแล้ว โอ้ my god นี่คือ Hallstatt นะคะ คือ Hallstatt มันจะเป็นเหมือนแบบเล็กเล็กๆแต่เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่สวยมากนะคะ พวกออสเตรียเวียนนาหรือปรากเช็กเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นเมืองที่แบบค่อนข้างโรแมนติก แล้วก็สวยบรรยากาศนี้ตอนนี้อยู่ที่-1นะคะ ยังโอเคกว่าเมื่อวาน ไม่หนาวมาก เดี๋ยวจะพาไปดู
แล้วก็กินข้าวเสร็จประมาณบ่าย 2:30แล้วก็เหลือชั่วโมงครึ่ง
ก็ เนี่ยค่ะอยู่กับ ดาด้าดาด้า ก็อยู่กันคนละมุม แต่ถ่าย vlog เหมือนกัน แต่ vlog ก็จะไม่แบบไม่ร่วมกัน ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อยอะ
โอ๊ยเอามือลองสิ เดี๋ยวมันเข้าถุง
ดูเนยเนยเนยช่วยหน่อย
เป็นไง ขอหน่อย ขอหน่อย ขอเดี๋ยวชู่นิดนึง
มีอันเดียวเดี๋ยวชู
มีอันเดียว
เอามาแค่นั้น
เพราะมะนาวยังไม่ได้บีบอีกเยอะไงข้างในอ่ะ บีบเติมได้
เติมได้อีก
ก็คือถ้ามันไม่เปรี้ยวก็บีบได้บีบข้างในเลย ต้มแจกอ่ะ
มาดิ
ญาติเรียนทุกท่านทราบว่า ที่หมู่บ้านฮอลสตัดตรงนี้ค่ะเขาเป็นหมู่บ้านที่มีคนอาศัยอยู่ปกติในชีวิตประจำวันของเขา
ไม่แคร์ชัวร์
ขึ้นกระเช้าป่ะ
กระเช้าอะไรอ่ะ
นี่ไง ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่คือข้างบนนู้น มันจะเป็นสะพานกระจกอะยื่นออกมาจากหน้าผาเว้ย
ตรงไหนนะ
นี่นี่นี่เห็นป่ะรถเขาขึ้นไปแล้วเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหมรถแดงๆเนี่ยข้างบนเห็นป่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
เราต้องขึ้นไปข้างนู้น แล้วมึงเห็นไหมที่แหลมๆอ่ะ
เห็น
นั่นแหละเราต้องไปยืนตรงแหลมๆนั้นถ่ายลงมา
ต้องไปดิ
อะไรหรออะไรหรอทำไม
เรา
เราไปขึ้นกระเช้ากันไหมล่ะ
อุ้ย
เอาไหม
ขึ้นต้องขึ้น
นี่อยากจะบอกว่าอะไร ไม่อยากจะเมานะคะ ว่าสองคนนี้เขาทะเลาะกันอยู่นะคะสังเกตได้ไหมหอมบอยอยู่คนละมุมกัน ดูเด้เออะว่าแบบโอ้ยงอนกันนะเขางอนกัน แก่แล้วก็งอนง่ายเบิงไปทำอะไรเขาถึงก็ต้องงอน ไปทำอะไรเขาถึงต้องงอนฮะไปทำอะไร
ไม่คือกำลังจะบอกว่าตอนที่จากมิวนิกใช่ไหมมาที่ฮอลสตุดเนี่ยนะคือเรามีปัญหากันนิดหน่อยกับเพื่อน เพราะว่าคือเราก็แบบสนุกสนุกไงนึกออกไหมโพสต์รูปแบบเราดีๆ มันแบบหน้าแบบไม่ได้ยิ้มไม่ได้อะไรอย่างนี้ไงแล้วก็ปกติอ่ะเขาไม่เป็นอะไรนึกออกไหมปกติคือเขาไม่เป็นอะไรเลยพอกระโดดขึ้นมาขายครีม กลัวภาพลักษณ์ตัวเองไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็มาโกรธผมว่าผมแบบโพสอะไรแบบไม่อันนี้เลยมึง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแกง้อยังไงเนี่ยเห็นไหมเพื่อนงอนแล้วเนี่ยเพื่อนงอนละเพื่อนงอน <laughs> ง้อเลยง้อเลยง้อเลย
มึงขาดกูไม่ได้มึงจะไปไหน มึงจะมาทำตัวให้มันเยอะแยะมากมายแอบนอนหลับนู่นนี่นั่น
ไม่กินข้าวด้วย
ไม่กินข้าวด้วยตื่นมาแดกส้มตำ
พี่หอมกูมีความรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะมึงเหมือนคนแก่ที่แบบคิดได้เหมือนแบบเหมือนแม่ที่แบบแก่แล้วแล้วเราพูดอะไรแล้วคือนิดนึงก็แบบสะเทือนจิตใจอ่ะ
กูโกรธมึงด้วยเพราะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ มึงแบบอ๋อเม็ดเมน
หรือมึงหรือไวทองหรือมึงไวทองไม่ใช่เมนไวทองเหรอ
โกรธกูเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมีเหตุผลของตัวเองแต่เมื่อก่อนเล่นได้
เออ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบสัมผัสไม่ได้แล้ว คืออะไร งงไหม
หายังไงอะหอมชี้แจงหน่อยชี้แจงตกลง
เจอขมันไส้อ๋อมึงไปตำส้มตำเหรอกูไปแดกแม่งเลย กูไปแดกส้มตำมันก็ไม่กล้ามา
แล้วทำไมมึงไม่เข้าไปกินส้มตำกับเขา
เอาเสียภาพลักษณ์
กูเอาจริงกูไม่ได้พูดว่าโกรธหรืออะไรแต่มันก็คือมันก็เชิดใส่กูเหมือนกันไงเมื่อกี้เนี่ยมันก็ทำเป็นแบบ อย่างนี้
อ่ะด้าสรุปให้
แต่ที่รู้ไหมว่าทำไมกูต้องขอคืนดี
ทำไมเพราะว่าอะไร
เมื่อคืนมันใช้บัตรเครดิตกูรูด กูยังไม่ได้คืน
อุ้ยตายห่าแล้ว
นี่สแกนเลย
ป่าว่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณตำรวจกูจ่ายไปก่อน
หอมเราจะดีกับเธอนะ
ไม่
ของมึงก็ด้วย
ใช่ใช่
ต้องมีสองสีสีดำอันหนึ่งน้ำตาลอันหนึ่งและกระเป๋าใบนี้ซื้อต้องซื้อ
สิบก่อนนะสิบก่อนนะสิบก่อนนะ
อ้าว
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
โทษนะมึงทั้งคู่อ่ะ
โดนไปเท่าไหร่เมื่อวานนี้
หอม
มึงโดนไปเท่าไหร่
กูโดนไปแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทนะ
แสนกว่าบาทรูดไปรูดมา
กู70,000 กว่า
โอ้ก็มันซื้อกระเป๋าแล้วมันก็ซื้อแบบอะไรนู่นนี่ก็แสนกว่าบาทแล้วนะให้ยืมแบบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยสัก 2-3 หมื่นโอเคสักพักนึงเอ๊ะมันเอาบัตรเครดิตกูไปใช้เลยแสนกว่าแสนกว่าใช่อีหอม ต้องทำดีแล้วไม่กดนะเราต้องไม่กดเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ อ่ะเขาก็โพสต์ภาพโพสต์ไป
เปียมาเที่ยวเมือง
นี่ไงเปีย
เที่ยวปางอุ๋ง
เปีย เปียเอากล้องคืน
คนช่วยอยู่ห่างๆด้วยนะคะ
เปียเอากล้องคืนไป
นับจากนี้คือเราจะไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันอีก
ไม่ได้ครับต้องยุ่งครับเพราะว่าค่าบัตรเครดิตมึงยังไม่ได้จ่าย
ใช่ค่ะ มึงจะหนีไปไหนคะมึงจะหนีอยู่ฮอสตัดไม่ได้นะคะ
เราจะล่าสุดจะไม่ถามกูครับว่ามึงจ่ายค่าบัตรเครดิตหรือยัง
ไม่ ขอเมานะขอเมาแป๊บหนึ่งนะคือเขามาถามบอยกูได้ยินอยู่ห่างๆที่ในข่าวอะที่ต้นหอมอะยืมตังบอยไปอะคืนหรือยัง
ผัว
กลัวเพื่อนจะเชิดเงิน
เราจะทำให้สิ่งที่เจสันคิดมันเป็นจริง
ไม่ต้อง
กูตามถึงเลยนะกูตามไปเลยนะกูจะไป
ลงไอจีเหรอลงไอจี
ลงไอจีลงไอจี
ตอนนี้เราอยู่ที่ Hallstatt ค่ะ
มี guest มานะคะสนใจรับ guest ไหมคะ
ไม่รับ
นับจากนี้ก็คือตัดขาดอะไรที่เคยมีต่อกันมันถูกตัดไป
ไม่ได้ค่าบัตรเครดิตยังอยู่
แม่กล้องชัดมากกล้องอะไรอ่ะ
กล้อง Lumix G100 คลิปนี้นะคะเราถ่ายทำด้วย Lumix G100
รูปสวยมากกล้องชัดมาก Lumix G100
ค่ะแล้วก็คือตอนนี้หอมยืนอยู่คนเดียวนะคะไม่มีใครทั้งนั้นนะคะ
ใช่
คนก็จะเป็นภาพเป็นอากาศวันนี้ทริปนี้ต้องตัดหอมเอ้ยตัดบอยตัดดาดา
เอาคำแรกตัดใครนะ
ทริปนี้ต้องตัดหอมทริปนี้ต้องตัดหอมตัดหอมตัดหอม
ตัดตัวเองดอก เข้าใจปะ
เกลียดคอนเทนต์นี้มากเลย
อยู่ก็ดีใจ
คือคอนเทนต์คือทุกคนรักกูแหละ
ไปก็โล่งอก
แต่ตอนนี้ไปได้เลยเพราะว่าเรารูดบัตรเรียบร้อยแล้ว
ใช่
คือจริงๆตอนนี้นะ ดีกันแล้วคือเรื่องของเรื่องนะทุกคนคืออีหอมมันอะอยู่ดีๆก็อยากจะอีจะอันขึ้นมานึกออกไหมว่าแบบว่าทริปนี้อยู่ดีๆก็แบบเอ้าเล่นไม่ได้ทั้งนั้นโพสต์รูปไม่ได้อะไรไม่ได้
ไม่ใช่
มันเป็นอะไร
เป็นเมน
เป็นเมนเรื่องของเรื่องเป็นเมนและอาการอย่างเงี้ยเคยเจอแล้วนะตั้งแต่บันเทิง5หน้าหนึ่งนะ
ก็เป็นเมนไงก็คือไม่รู้ตัวฮอร์โมนทำ
ตอนแรกอะกะไม่ง้อแล้วนะพูดตรงนะ นี่กูเก่งกูพูดกับไอ้เนยเลยบอกว่ากูรับไม่ได้ ว่ามาเยอะอะไรกับกู
แล้วง้อไหมอะ
จะได้จบไปเพราะว่าทริปมันไม่ได้ยาวคือชีวิตคนมันสั้นคือถ้ามันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงอ่ะก็ง้อไปเหอะจะได้จบแล้วก็จะได้มีความสุข
แต่จะไม่ง้อก็ได้นะเพราะว่าบัตรก็คือรูดไปแล้วก็คือโอเคมันสิ้นสุดทางเพื่อนตรงนี้ได้เลยก็ได้
เป็นแสนนะ
โอ้ยกูเชิดเลยตอนนั้นกูแบบไม่ง้อก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชิดกามาเอา จบทริปเนาะ
จบทริปนะคะ
พรุ่งนี้มึงก็ไปปาร์คต่อ
เดี๋ยวคุณบอยจะไปสวีเดน
โอเค
ขอบคุณฝาก Vlog ชะนีอินดี้ด้วยนะคะกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
ฝากแบรดบอยด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยมีคนมาส่งถือของให้ด้วยอ่ะ
วางนี่นะครับ
อุ้ยขอบคุณนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
กูลงก่อนเดี๋ยวรถออก
อยู่นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กูยังไม่ตายไม่ต้องร้อง
ไม่อยากใช้เงินมึงเลย
เดี๋ยวไปเช็คทีเดียว
เอาไปด้วย
เอาไปได้ด้วย
มึงอย่านะถ้าไม่
เดี๋ยวลำบากนะ
ไม่มีตังค์แล้ว
มึงต้องทำดีกับดาด้าเยอะๆ
ไม่แต่ credit card เขาอยู่กับเรา
ใช่
สบายใจไม่ต้องห่วง
credit card เขามีทั้ง400,000ของกูเหลือ 5,000 นะเนี่ย
เด้งอย่างเดียวเลยอะ
เด้งเด้งเลย
เจ็กอย่างเดียวเลยโชคดีนะครับทุกคน
บ๊ายบาย
เจอกันนะฮะพี่ทอมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จะอยู่ก็ขอบใจแต่ถ้าจะไปก็โล่ง
อย่าให้รู้นะว่าเดินไปนะ
ไปไหนอะ
เดินนะสิ
My friend
ตังหมดแล้ว
My friend บ๊ายบายนะ
พอแล้ว
My friend บ๊ายบายนะ
ติดรถคันนี้ไปด้วยบายบาย
บ๊ายบาย
Happy New Year มึง
ไปแล้วโล่งเลยอ่ะได้นอนเต็มที่จากเย้
บอยไปแล้วบอยไปแล้วเย้บอยไปแล้ว
ใครร้องไห้กันเมื่อกี้เสียใจที่กูไม่อยู่
โอ้ยโอ้ย
เสียใจนะ
เย้บอยไปแล้ว
เสียใจมันเสียงแปลกๆบ๊ายบายครับ
เย้
เย้อะไรนักหนาเนี่ย